สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสำนักงานบริหารสภากาชาดไทย ร่วมกับคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC ประจำประเทศไทย จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการเผยแพร่ความรู้การใช้เครื่องหมายกาชาดแก่เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของสภากาชาดไทย ภายใต้หัวข้อ เครื่องหมายกาชาดรู้ใช้ได้ประโยชน์โดยมีนายเตชบุนนาค ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการ และมิสดิเบ้ฟาร์ค รักษาการรองผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคกรุงเทพ ฝ่ายปฏิบัติการ และหัวหน้าแผนกสื่อสารองค์กร ICRC กล่าวต้อนรับผู้เข้าอบรม มีวิทยากรจาก ICRC มาร่วมถ่ายทอดความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้แก่ผู้เข้าอบรม ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานในสังกัดสภากาชาดไทย จำนวนทั้งสิ้น 53 คน เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ณ ห้องประชุมแมนดารินซี โรงแรมแมนดาริน 3 ย่านกรุงเทพ การอบรมในครั้งนี้จะช่วยเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ เรื่องการใช้เครื่องหมายกาชาดให้แก่บุคลากรของสภากาชาดไทย ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรต่อไป ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพเฉลิมรัตน์น้อยกลางรายงาน